ครับสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับจะพา นะครับทุกท่านนะครับมา ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับวัดสระขุดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เปิดเทอมใหม่นะครับ เด็กเล็กก่อน เข้าอนุบาลนะครับก่อนเกณฑ์ นะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ นะครับก็ ผู้ปกครองนะครับก็ มาส่งบุตรหลานนะครับแล้วก็มา เยี่ยม แล้วมาเฝ้านะครับก็ อยู่ในช่วงนะครับ นะครับก็ นักเรียนมาถึงนะครับก็สแกนนะครับสแกน ในการป้องกันไวรัสโคโรนานะครับแล้วก็มี คณะครูนะครับมาต้อนรับนะครับล้างมือ นะครับตามมาตรการนะครับป้องกันโควิด นะครับแล้วก็ได้มีผ้าปิดจมูกนะครับให้ ให้นักเรียนนะครับได้ รู้จักป้องกันตนเองนะครับก็ฝึกไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ <laughs> ผู้ปกครองนะครับก็เซ็นชื่อนะครับ ลงทะเบียน นะครับในการมารับมาส่งนะครับ นะครับก็ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับในการ
สวัสดีค่ะน้องกำปั้นสวัสดีค่ะ
ภาพ บรรยากาศครับสำหรับ
วัดไข้ก่อนลูกวัด
โอ้เก่งมากเลยนะครับ
มาค่ะมา
วัด วัดไข้นะครับวัดอุณหภูมิทั้งผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับ มาส่งบุตรหลานนะครับวันนี้
เอากระเป๋าไปเก็บนะคะ ชั้นตัวเอง ไปทิ้งเอาทิ้งถังขยะลูก
ก็ดูบรรยากาศนะครับรอบนอกครับผม ครับวันนี้นะครับเรา ก็มีการเตรียมตัวนะครับสำเร็จ สำหรับเด็ก เรามาดูจุดนะครับอ่างล้างมือนะครับ จุดอ่างล้างมือนะครับสำหรับผู้ นะครับที่มาสู่ถึงศูนย์เด็กนะครับก็ นะครับล้างมือ นะครับอ่างล้างมือนะครับมา อืม นะครับใช้ใช้ได้ดีนะครับอ่ามีเจล นะครับมีเจลพร้อมนะครับมีเจลให้ เราได้ล้างมือนะครับก่อนที่ จะเข้าไป โรงเรียนนะครับอืม อืมก็มีมาตรการต่างๆนะครับสำหรับ วิธีการล้างมือนะครับอ่า อ่ามีทั้งหมดเจ็ดสเต็ปนะครับอ่า ก็ร่วมไม้ร่วมมือนะครับใส่ ผ้าปิดจมูกนะครับ ก็จะพามาดูนะครับบรรยากาศนะครับศูนย์ พัฒนาเด็กเล็กวัดสะขุดนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระเต็นนะครับศูนย์ศพดร้อยคูนะครับ เอาบายบายแล้วโอ้เก่งจัง <laughs> เก่งจัง อ่ามาถึงนะครับเด็กๆนะครับก็ให้ความสนใจนะครับในการ ดูการ์ตูนนะครับดูการ์ตูน นะครับโอ้ ตั้งตั้งใจดูมากเลยครับนี่ <laughs> อ่า ขนาด ดูทีวีนะครับก็ยัง ตั้งใจดูนะครับก็ โอ้ เด็กน้อย หมูอ้วนหมูแปดมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับโอ้ตึงตังตึงตังเลยนะครับผมอืมอ่ะ ผู้ปกครองมาถึงแล้วล้างมือด้วยนะครับ อืม อืม วันนี้เรา มานะครับเพื่อให้เห็นบรรยากาศนะครับสำหรับ เปิดเรียนนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ แล้วก็บรรยากาศบางส่วนนะครับเราก็ นำมาให้ชมนะครับเพื่อ สร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้ ผู้ปกครองนะครับและนักเรียนนะครับผู้มา ใช้ บริการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา นะครับผม
ไปค่ะก็ได้ใส่แมส ไป
นะครับก็จะขอสัมภาษณ์คุณครูวันเพ็ญนะครับสักครู่นะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับบรรบรรยากาศ
ค่ะ บรรยากาศก็
สำหรับการเปิดเทอมนะครับ
เริ่มจะปกติแล้วค่ะ
อ๋อครับผมอืม
ค่ะแล้วทีนี้ เด็กอนุบาลก็เริ่มมากันค่ะช่วง ช่วงแปดโมงเริ่มตั้งแต่แปดโมงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เด็กเด็กให้ความร่วมมือดีดีไหมครับในการสวมแมสแล้วก็ มาโรงเรียนนะครับ
ให้ความร่วมมือดีค่ะผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือ
ครับผม
เด็กๆก็น่ารัก
อ๋อครับ
เชื่อฟังคุณครูค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับน้องตูน
น้องตูนโอ้ <laughs> ปิดจมูกเลย
ปิดตาเลยค่ะ
ปิดปิดตาเลยเออ
วัดไข้ค่ะ
โอ้เก่งจัง
น้องตูน
น้องตูนหมู่หกนะครับน้องตูน
น้ำยาค่ะถูถูค่ะ
ลูก ลูกพ่อตั้มนะครับอ่าลูกพ่อตั้ม
เก่งมากเลย สวัสดีครับคุณยายเอากระเป๋าไปเก็บค่ะ
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไปเดินเข้าห้องเลยครับเดินเข้าห้องเลย
เอานี่ไปเก็บ
เอา
มาทางนี้มา
เอากระเป๋าด้วย
เอาเอาถุงไป
อืม นะครับ
เอาแล้วขับไปก่อนเด็กๆเริ่มมากันแล้ว
อ่าเด็กๆอ่าเริ่มทยอยนะครับกันมา
ยายมา
อืม
สวัสดีค่ะหนูดี
อืม
สวัสดีค่ะคุณครูสวยๆสวัสดีค่ะวัดไข้ก่อนลูก
อืม ดีครับ อืม
วัดไข้ก่อนนะคะ น้อง น้องไม่ใส่แมสมา
อืม
ใส่แมสก่อนลูกป้องกัน น้องจะได้เป็นเก่งๆ อ่า มีของเล่นมาด้วยเหรอคะ มังกร ไปเอากระเป๋าไปเก็บนะคะ
นะครับก็
คุณถอยมาถูกต้องคุณ
นะครับก็ทางด้านหน้านะครับก็มีป้ายนะครับ อ่า ข้อปฏิบัตินะครับอ่าของการป้องกัน ไวรัสโคโรนานะครับหรือระบบ ดี เอ็ม เอส ที นะครับ อาร์ ซี นะครับ อ่าเด็กก็ให้ความร่วมมือนะครับในการ สวมแมสนะครับผม ตืดเลยตืดเลย <laughs> นะ โอ้เก่งจัง
น้องสวัสดีครับ เจมส์
เอามามามาสวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีครับชื่อชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องอะไรครับบอกแล้ว บอกว่า บอกว่า น้องเจมส์ครับ
ไม่ ไม่
กิติพัฒน์ เสือขาวครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้นี่ทำเองเลย โอ้เก่งเลย วัดเองทำเองทุกอย่างเลย ครับผมก็ขอจบ การรายงานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ